สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Lisa มีแสดงคอนเสิร์ตที่มาเก๊าวันแรกนะคะ ความน่ารักจากอ่าเหม่งน้อยๆที่เล็ดลอดออกมาจากม้าแสกกลางเบาๆ ก็ทำแฟนๆบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าน่ารักเหมือนเด็กน้อยจังเลยค่ะลูก ณ เวลาที่แอดมินอัดเสียงตอนนี้เนี่ย แอดยังไม่เห็นคลิปชัดๆนะคะ กับการแสดงเพลง Lalisa แล้วก็มันนี่เลย อาจจะต้องรอคืนนี้ดึกๆ หรือว่าพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าใดๆค่ะก็มีคลิปจากแฟนๆ ตอนที่น้องแสดงกับสามสาวออกมาให้แฟนได้เห็นกันไปบ้างแล้ว ซึ่งแอดมินก็บอกเลยว่าน่ารักจริงๆค่ะ แล้วสังเกตไหมคะว่าทรงผมลุคนี้เนี่ยทำน้องหน้าเด็กมากเวอร์เลยนะ อ่ะทีนี้ก็ขอกลับมาที่กรุงเวนิสกันอีกครั้งหนึ่งละกันค่ะ แอดมินก็ยังไม่อยากจากไปไหนนะคะ ยังประทับจิตประทับใจกันอยู่ กับ Lisa แล้วก็ทาง Bulgari ค่ะ เราจะยังไม่จบอีเวนต์แฟชั่นโชว์ในครั้งนี้กันไปแบบง่ายๆนะ เพราะเนื่องจากว่าการร่วมงานในครั้งนี้ของน้องเองเนี่ยสิ่งที่ออกมามัน Impact แล้วก็ประทับจิตประทับใจต่อแฟนๆมาก ล่าสุดเมื่อประมาณ หก ชั่วโมงกว่าที่ผ่านมานะคะ คลิปวิดีโอถ่ายหน้างานของน้อง Lisa ก็ถูกปล่อยออกมาแล้วค่ะ บอกเลยว่าหาที่ติไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมันออกมาสวยหมดเลยอะทั้งสถานที่เอ่ยคนเอ่ยงานภาพเอ่ยคือมันสมบูรณ์แบบไปหมดนะคะ เนี่ยถึงบอกไงว่าอยากให้น้องไปออกงานกับทาง Bulgari บ่อยๆ เพราะว่าแต่ละลุคที่น้องได้ไปร่วมงานมา คืองานมันเนียบมากอะค่ะทุกคน ชุดสวย เมคอัพสวย hairstylist คือดี แล้วจริงๆเหมือนน้องได้แปลงร่างด้วยนะคะ จากลุคแบบนี้ คือชุดแบบนี้เรารู้แหละว่าตัวน้องเองก็ไม่ค่อยได้ใส่บ่อยๆเท่าไหร่นัก อีกอย่างที่แอดมินชื่นชอบงาน Bulgari ก็คือแบรนด์เขาปล่อยของเชิญสื่อเต็มที่แบบไม่มีการแทงกักอะค่ะ เนี่ยทุกคนดูสิคะ แค่เงาเปิดมาก็บาร์บี้แล้วมา คนอะไรจะสวยไร้ที่ติได้ขนาดนี้เนาะ เอาเป็นว่าก็ใดๆค่ะ ใครมี ไอ จี ก็ไปกดไลค์คลิปนี้ให้ทางแบรนด์ Bulgari หน่อยนะ คือทางแบรนด์เขาปล่อยของน้อง Zendaya มาแล้ว มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละ แล้วตัวแอดมินเองก็รออยู่นะคะ ว่าของน้อง Lisa จะต้องมาเร็วๆนี้แน่ๆ ซึ่งวันนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็งานภาพของสองสาวก็คือสวยงามอร่ามจริงๆค่ะ เนี่ยถึงบอกไงว่า Bulgari เขาทำดีนะ แล้ว connection ที่น้องได้ไปจากการออกงานพวกเนี้ยก็คือดีงามมากอีกด้วย อย่างน้อยๆ งานนี้ก็คือรู้จักกับนางเอกดังอย่างน้อง Zendaya แล้วนะคะ ปลายปีนี้แอดมินเองก็รอดูดูนภาคสองอยู่เหมือนกันนะ ส่วนตัวแอดมินก็ชื่นชอบผลงานการแสดงของน้อง Zendaya อยู่แล้วด้วย พอสองสาวมาเจอกันแอดมินเองก็ปลื้มปริ่มมากค่ะ อ่าแล้วก็สำหรับแฟนคลับของน้องเซนเองนะคะ เห็นบอกว่าคือน้องเขาก็จะไม่ค่อยไปกดไลค์ให้ใคร หรือว่าไปคอมเมนต์ให้ใครเหมือนกัน ก็คือเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่านิสัยส่วนตัวเนี่ยของสองสาวของทั้งน้องลิสแล้วก็น้องเซนเองก็คือค่อนข้างติดนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยไป react อะไรกับใครเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าพอน้องลิสนะคะเมื่อวานนี้อัพภาพลงทาง ไอ จี ไป แล้วตัวน้องลิสเองก็เอาภาพคู่เนี่ยไว้เป็นภาพแรกของโพสต์เลย น้อง Zendaya ที่มีคนติดตามทาง ไอ จี เนี่ยเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะคะ account ก็เลยมาไลค์โพสต์แล้วก็คอมเมนต์รูปหัวใจให้น้อง Lisa ใต้โพสต์โพสต์นี้ด้วยค่ะอ่ะ ใครเป็น เอฟ ซี ของทั้งสองสาวแล้วก็รอโมเมนต์ที่ได้ออกงานร่วมกันอยู่ตอนนี้ก็คือสุขิตแล้วก็ตายตาหลับกันได้เลยนะคะ เพราะว่า connection ปังๆ จากแบรนด์ Bulgari พ่อบาบินคนนี้จัดหามาให้ถึงที่เลยจ้าอ่ะยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์ทางหน้า ไอ จี ของแบรนด์กันด้วยนะคะ